ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะ all in กับการเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee เพราะหลายโครงการ Management Trainee มากตอนนี้ที่กำลัง process การคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นการสอบถูกปะสอบมีอะไรบ้างพี่ลักกำลังสอบอยู่ Oppy กำลังสอบอยู่ทั้ง จี ดี พี เอฟ แอล พี ของตัว Garena เดี๋ยวจะสอบปลายเดือนตุลาคมนี้เกี่ยวกับบอลเกม ของอะไรอีกบ้างของตัว TikTok ตามกำหนดการสิ้นเดือนนี้จะต้องมีการสอบแล้ว ซึ่ง late สุดคิดว่าเดือนตุลาคมเขาจะเริ่มทยอยส่งข้อสอบแล้วล่ะ True Next Gen กำลัง process การสอบแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่คือโครงการใหญ่ๆที่กำลังคัดเลือก และ process การสอบอยู่และล่าสุดที่เปิดรับใหม่คือ Unilever Unilever ตอนนี้เขารับผ่านปีนี้เขารับตอนนี้เขารับเพิ่มเนาะซึ่งรับผ่านบริษัทจัดหางาน ถ้าเราผ่านรอบสัมภาษณ์รอบแรกไปได้ เราน่าจะเข้าสู่ process ปกติของเขาคือการทำข้อสอบเช่นเดียวกัน เพราะนั่นแปลว่าอะไร มีประมาณ ห้า โครงการนี้โครงการหลักๆนะมันยังไม่รวมโครงการอื่นด้วยซ้ำนะ โครงการอื่นก็ยังมีอีกแต่โครงการเหล่านี้ที่กำลังพูดถึงเนี่ยคือ ห้าสิบเค หกสิบเค เจ็ดสิบเค หนึ่งร้อยเค มันเยอะถือว่าเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์เลยบอกว่านี่คือโครงการที่กำลัง process คัดเลือก และโครงการเหล่านี้บางโครงการกำลังสัมภาษณ์อยู่อะไรบ้าง โครงการ Management Trainee ของ True Next Gen กำลัง pre-call หาผู้สมัครถ้าผ่าน รอบหน้าพวกเราต้องทำเคสเดียว ในขณะที่โครงการของตัว Oppy Oppy กำลังสัมภาษณ์รอบ Behavior แล้ว ซึ่งเป็นการถามเกี่ยวกับตัวเราเองถือว่าทั้งสองโครงการแล้วนะ เอฟ แอล พี จี ดี พี กำลังทำสิ่งนี้อยู่ ในขณะที่ Unilever เพิ่งจะเปิดไปไม่กี่วันนี้เอง บริษัทจัดหางานจะสัมภาษณ์พวกเราครั้งแรก สามสิบ นาที และเขากำลัง run process การสัมภาษณ์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม ต้องรีบสมัคร เพราะถ้าคุณสมัครช้ากว่านี้ เนื่องจากเขารับผ่านบริษัทจัดหางานแปลว่าคนขาดเป็นบางคน ถ้าคุณช้าคุณจะไม่ทันนะ เขาจะ process ไปพร้อมกันกับคนอื่น เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครจะไป Unilever คุณต้องรีบสมัครแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะปิดรับสมัครก่อน ต้องสมัครก่อนสิ้นเดือน ไปต่อโครงการ Management Trainee ของต๊อกตอกต๊อกตอกเดี๋ยวกำลังจะทำข้อสอบถือว่ายังไม่สัมภาษณ์ โครงการอื่นที่สัมภาษณ์แล้วมีอะไรบ้างพี่ลักษณ์นอกจาก สองสาม โครงการนี้จริงๆ มีโครงการที่ก่อนหน้านี้กำลัง process การคัดเลือกสัมภาษณ์อยู่เส้นเซนทรัลนะเซ็นทรัลเอสโซซิเอทเพิ่งจะ final interview กันและกำลัง final interview กันอยู่ ก็เป็นหนึ่งโครงการที่กำลังคัดเลือกเพราะฉะนั้นจะบอกว่าตอนนี้ MT กลุ่ม ห้าสิบเค บวกหลายโครงการกำลังทั้งสอบทั้งกำลังคัดเลือก ใครที่กำลังจะ process ช่วงไหน และคิดว่าจะ all in แนะนำว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้วประเมินตัวเองอย่างนี้หนูรู้สึกว่าเก่งอยู่แล้วพี่ลักษณ์ไม่ได้มีปัญหาการนำส่ง ไม่ได้มีปัญหาการนำส่งเรื่องราว รู้สึกว่าหนูมีความมั่นใจที่จะไปหน้างานแล้วล่ะแต่อยากรู้เทคนิคที่มากขึ้น เพราะ MT เหล่านี้เนี่ยจะมีการไปทำเคสถูกป่ะกังวลเรื่องเคสก็ให้เติม ซึ่งถ้ากังวลนิดเดียวก็เติมจากคอร์สเรียนออนไลน์ได้เพราะมันมีวิธีถ้าเป็นการทำงานกลุ่ม แต่ถ้าต้องทำเคสเดี่ยวเช่น Unilever ต้องทำเคสเดี่ยว True Next Gen ต้องทำเคสเดี่ยวต๊อกตอกปีนี้อาจจะให้พวกเราทำเคสเดี่ยวเพราะว่าปีก่อนหน้าสัมภาษณ์อย่างเดียวแต่เป็นสัมภาษณ์ business ถูกป่ะแต่ปีนี้เชื่อว่าอาจจะมีรอบแยกให้พวกเราด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะความชัดเจนเพราะฉะนั้นจะบอกว่าโครงการเหล่านี้เราจำเป็นต้องเก่งด้วยตัวเราแต่แรกเพราะเขามีเคสเดี่ยว เพราะฉะนั้นใครจะไปสิ่งเหล่านี้ควรจะเรียนอะไรพี่ลักษณ์เรียนเป็นคลาสเรียนสอนสด private private มี five กับ seven day หากว่าไม่กังวลสอบเอาแค่เรียนเนื้อหาผู้ใช้ในการสัมภาษณ์ให้เรียน five Day five Day Enrichment ใช้เตรียมในการเข้าโครงการ Management Trainee ซึ่งสามารถปรับคลาสได้ เอาฝึกสอบออกที่เหลือจะเป็นเนื้อหาสำหรับการไปใช้ในการสัมภาษณ์ ในขณะที่ถ้าใครบอกพี่ลักษณ์หนูจะไปหลายที่บางที่ยังไม่สอบ หรือเป็นคนที่ตั้งใจจะไปและยังไม่สอบเลย เพราะโครงการเหล่านี้ Oppy True Next Gen หลังคุณสมัครข้อสอบภายใน สามถึงห้า วันจะส่งมาหาเรา แปลว่าอะไรถ้ายังไม่ได้เตรียมข้อสอบไปก่อนอย่าเพิ่งสมัคร เพราะอะไรเพราะว่าคุณต้องเตรียมถูกปะแล้วของตัว Garena ของตัว Oppy เดี๋ยวจะปิดรับสมัครช่วงประมาณกลางเดือนหน้าแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครจะไปแนะนำว่าควรต้องเรียนให้จบคลาสจริงๆ สอง วันแรกเรื่องทำข้อสอบเนี่ยควรเรียนให้จบคลาสไปในสัปดาห์ที่ หนึ่ง ของเดือนตุลาคมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครจะ all in ไปหลายที่เรียนเป็น seven day แทนพิเศษก็คือ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนทุกคนที่สมัคร ตอนนี้มันเหลือแค่ สี่สิบ นะ สี่สิบ สุดท้ายนี่แหละจะได้อะไรพี่ลักษณ์คุณจะได้คอร์สเรียนออนไลน์เป็นของแถม จริงๆ แค่ของแถมก็มีมูลค่าหมื่นกว่าบาทแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ไอเซ็ตของแถมเองก็มีจัด special price ขายในราคาหลักแบบหลักพันน่ะแต่พี่ลักษณ์จะบอกว่าท้ายสุดแล้วถ้าเราเรียน seven day คุณจะได้สิทธิ์เหล่านี้แถมไปแล้ว โดยจะแถมทั้งหมดก็คือ สี่สิบ ซึ่งการดูอาจจะดูได้น้อยลงหรือปะถ้าเป็น combo set แบบเต็มดูได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าเป็นของแถมคุณจะดูได้ เก้าสิบ วัน แต่ใดๆก็ตามแต่มันคือเซ็ตของแถมที่มีมูลค่าเท่ากับคุณไม่ต้องซื้อ และที่สำคัญคือเวลาคุณไปข้อดีนะ พี่ลักษณ์อยู่กับเรา หก เดือนหลังหลังจากเรียนจบเนี่ยยังขอ secret แคปจอมาได้เลยว่าพี่ลักษณ์หนูไปที่นี่ตั้งแต่รอบ เอช อาร์ จน Final ต้องเป็นรอบ เอช อาร์ ถึง Final รอบสอบไม่เกี่ยวพวกคุณต้องไปสอบเองหรือปะเรียนไปแล้วต้องไปฝึกนำส่งเอง ส่วน เอช อาร์ ถึง Final ไปถึงรอบไหนแต่ละอันแคปจอมาปรึกษาได้เลย เพราะฉะนั้น เอ็ม ที มันเข้าไม่ยากแค่คุณต้องรู้เทคนิค ใครที่คิดจะ all in แบบนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มันมี Special Price ทักเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ ส่วนใครจะปรึกษาเข้า เอ็ม ที หรือพี่ลักษณ์หนูยังไม่รู้จัก เอ็ม ที ไปเรียน เอ็ม ที Kickstart เป็นเนื้อหาคอร์สเรียนออนไลน์ หนึ่ง ชั่วโมงฟรีเพื่อทำให้คุณได้รู้จักว่า เอ็ม ที คืออะไรมีอะไรบ้าง พี่ลักษณ์อ่ะเดือนนี้สอนเยอะมากเลยเพราะสัปดาห์นี้เสียงพี่ลักษณ์เริ่มเปลี่ยนแล้วหน้าตาพี่ลักษณ์ทุกคนจะสังเกตว่าเริ่มจะสู้เพราะว่าช่วงนี้พี่ลักษณ์สอนเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นจะบอกว่าหลังจากนี้หลังจากวันที่ยี่สิบห้านะปกติทุกเดือนจะสอนวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกไม่มีสอนแล้วยกเว้นเดือนนี้มันมี group class จะสอนวันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ด่วนนำใช้นะคุณจะได้เริ่มเรียนคลาสอีกทีหนึ่งคือหลังวันที่หนึ่งตุลาคมส่วนใครที่พี่ลักษณ์หนูด่วนนำใช้หนูต้องสอบแล้วขอได้เป็น case by case พี่ลักษณ์จะสละตารางออกมาให้เพื่อนจะบอกว่าพี่ลักษณ์เข้าใจในความเร่งด่วนของพวกเราและอยากให้พวกคุณเข้าโครงการ Management Trainee ได้จริงๆ เอ็ม ที มันเข้าไม่ยากแค่คุณต้องรู้เทคนิคแต่ละคนจบนอกจบอินเตอร์กันอยู่แล้วน้องๆที่อยู่ในคลาสพี่ลักษณ์โปรไฟล์ทุกคนก็เป็นแบบนี้แปลว่าอะไรแค่คุณต้องรู้อะไรทุกคนอยู่หน้างานเก่งหมดแต่ปัญหาคือคุณจะไปเชื่อเฉือนจุดที่มันนิดเดียวคือการเทคนิครู้เทคนิคมากกว่านิดนึงหรือไปคมขึ้นนิดนึงไปให้สุดอีกนิดนึงจริงๆมันแค่อีกก้าวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้กับคุณฝืนมันต่างกันนะฝึกฝนมันทำให้เรามั่นใจอยู่ในระดับแววตาแต่รู้มันทำให้ตอนเราไปอยู่หน้างานก็มีความมั่นใจนะแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันไม่มีกระจกสะท้อนว่าการพูดแบบนั้นการทำแบบนั้นกรรมการจะมองเห็นและคิดแบบไหนได้บ้างสิ่งที่เราต้องรู้ได้มากขึ้นคือทุก meaning ทุก acting กริยาท่าทางและคำพูดพวกเรา มันมีความคือมันมีน้ำหนักหมดเลย เพราะฉะนั้นมันมี meaning ถ้าคุณรู้ว่าจะทำยังไงเพื่อทำให้ตัวเราเองสามารถโดดเด่นกรรมการเห็นและ record คะแนนให้ นั่นแหละคือจุด point ที่ how why ทำไมหรือว่านักเรียน Seven Day รุ่นแรกของปีที่แล้วทำไมถึงเข้า MT ห้าสิบเค เจ็ดสิบเค แปดสิบเค หนึ่งร้อยเค กันได้เยอะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาสิ่งนี้ไง มีคนมาเรียนไม่เยอะนะ แต่คนมาเรียนไม่เยอะนั่นแหละเข้าได้ แล้วเขารับไม่เยอะนะ MT เขารับไม่เยอะกลุ่มที่ เจ็ดสิบเค ก็ตาม รับไม่เยอะนะ ในประเทศไทยก็มีไม่กี่โครงการ ห้า โครงการอะห้าโครงการที่มันที่มีการจ่ายเยอะขนาดนี้พี่ลักจะบอกว่ามีไม่เยอะแล้วมีมาเรียนไม่เยอะด้วย แต่ที่มีเรียนไม่เยอะแต่เข้าได้หรือว่าบางโครงการรับแค่หนึ่งคนก็น้อง Academy Seven Day เข้าได้ บางโครงการรับแค่สามคนก็หนึ่งในสามนั้นก็น้อง Academy บางโครงการรับ ยี่สิบ คนมีน้องใน Academy อยู่ ห้า คนนะ MT ห้าสิบเค บวก คือมันมีความสำเร็จอยู่เยอะแยะ แต่ใดพี่ลักนับเฉพาะคนมาขอบคุณนะ ทั้งหมดทั้งมวลถึงตอนนี้คือ สี่สิบเอ็ด ท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ปีนี้พี่ลักเน้นผลักดันพวกเราไป MT ห้าสิบเค เจ็ดสิบเค หนึ่งร้อยเค เพราะฉะนั้นตัวเลขอาจจะไม่สูงเท่าปีที่แล้วที่มีคนเข้าได้ทั้งหมดรับรวมรวมนะ ที่เขามาขอบคุณพี่ลักนะคือ เจ็ดสิบเอ็ด ท่าน แต่ตอนนี้เพิ่งจะถึงวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา มีรวมแล้ว สี่สิบเอ็ด ท่าน ซึ่งก็เชื่อว่าตัวเลขยังคงจะ run ไปได้อีก ซึ่งก็ขอให้เกิน ห้าสิบ คนบวกๆก็ถือว่าพี่ลักยินดีแล้วนะ เพราะคนมาเรียนเดือนนึงไม่ได้เยอะ สาม คน ห้า คนนะ นี่คือสถิติที่คนมาเรียนก็มีประมาณนี้ และบางเดือนพี่ลักจะบอกว่าจริงๆ บางเดือนคนมาเรียนไม่ได้เยอะ แต่ผลลัพธ์มัน long run มาจากเดือนก่อนๆหน้า เช่นช่วง high season หรือว่ามีคนเรียนเดือนสามคนห้าคนก็จริง แต่ high season มีเดือนเดียวเดือนพฤษภามั้งประกาศตุ้มเดียวนะ มีน้องๆใน Academy สำเร็จไป สิบห้าสิบหก คน เดือนเดียวนะ นั่นแหละคือสิ่งที่พี่ลักบอก high season มัน MT เยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราล้วนต้องรอคอยเพราะ MT กลุ่ม ห้าสิบเค บวก คัดเลือกกัน สาม เดือนกว่าจะประกาศทีนึงถูกปะแปลว่าอะไร ถ้าคุณจะไป MT ห้าสิบเค บวก คุณต้องเริ่มฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ เพราะเผลอๆบางทีมันไปคลอดผลอีกทีนึงคือภายใน สาม เดือนไง เพราะกว่าจะประกาศผลทีนึงถูกปะในขณะที่ถ้าจะ long run กว่านั้นบางคนอย่างเช่นของ Seven Day รุ่นแรก สมัครเรียนกับพี่ลักษณ์เดือนกันยายน Seven Day เปิดคลาสรุ่นแรกปี สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เขาเพิ่งจะไปเข้า MT ที่เขาต้องการได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันเปิดตอนต้นปี ซึ่งเขาเรียนตั้งแต่กันยานะ แต่ไปใช้จริงคือเดือนปีหน้า ใช้เวลาประมาณ หก เดือนกว่าจะประกาศผลว่าคุณผ่านคัดเลือกแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่บราโวในตัวพวกเรามากๆ น้องกลับมาขอบคุณพี่ลักษณ์พร้อมกับร้องไห้ บอกพี่ลักษณ์หนูไม่รู้มาก่อนว่าเขาจ่ายเงินเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่า MT จริงๆนะ มันเข้าไม่ยากแค่คุณรู้เทคนิค และถ้าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นวิวชัด คุณต้องเติม skill ในตัวเอง ไม่มีใครมาการันตีชีวิตพวกเราได้ถามว่าเรียนแล้วการันตีคอร์สไหมพี่ลักษณ์อย่าถามเรื่องนี้เพราะอะไรชีวิตเราใครจะมาการันตีหรือว่าพอนักเรียนในคลาสพี่ลักษณ์จะบอกนะ ไม่มีใครมาขอการันตียกเว้นคนที่มาปรึกษาฟรีซึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งนะจะมี สองถึงสาม คนที่มาถามพี่ลักษณ์แบบนี้ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าถ้าพวกเรายังขอการันตีชีวิตกับคนอื่นอยู่อันนี้ พวกเราต้องไปเปลี่ยนใหม่ ต้องไปเริ่มจากการ grow mindset ไปอ่านยังบัตร เพราะคนที่มีภาวะผู้นำสูงไม่มีใครมาขอการันตีชีวิตนะ พวกเราต้องการันตีชีวิตตัวเราเอง หน้ากระจกคือคนนั้นคือเรา คนที่ไปอยู่หน้างานกรรมการคือเรา เราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเหมือนกันอาจารย์คนเดียวกันนักเรียนร้อยคนถามว่าได้เกรดเหมือนกันไหมไม่นะ เพราะฉะนั้นตัวเราคือผลลัพธ์หลัก เพราะฉะนั้นเรียนไปเหมือนกันแต่อะไรถ่ายทอดเหมือนกันพี่ลักให้เหมือนกัน แต่แต่ละคนเก็บไปได้ไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับคุณ acting active ในคลาสยังไง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราคือมา up skill ตัวเองแล้วไปฝึกฝนนำส่งซะ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่พี่ลักให้ได้ใครที่วิวชัดตามนี้ ใครที่จริตตรงกันกับพี่ลักเห็นว่าพี่ลักหนูอยากจะมาเรียนแบบเนี้ยอยากจะมาด้วย mindset ห้าสิบแบบนี้ แนะนำว่ามาเจอกันในคลาสส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักหนูอาจจะยังเข้าจุด point นี้ไม่ได้แต่อยากไปเองมากกว่าก็เรียนคอร์สเรียนออนไลน์ ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักหนูว่าหนูเริ่มจากเซตหนังสือก็ให้ไปอ่านเซตหนังสือเพราะว่าเซตหนังสือไป MT สามสิบ สี่สิบเค กันได้เยอะมากๆนะ จนพี่ลักไม่ได้นับแล้วคือ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องนี้เยอะแล้ว แปลว่าอะไร คือยังนับความสำเร็จให้แต่ไม่ได้แบบพูดกันถึง MT สามสิบ สี่ เค เยอะ ถ้าเราดูคลิปพี่ลักพี่ลักไม่ค่อยพูดถึง MT สามสิบ สี่สิบ เค แล้วส่วนใหญ่คือพูด ห้าสิบ เค เจ็ดสิบ เค ร้อย เค เพราะถ้าใครจะไปปักหมุดดีๆ แล้วเตรียมตัวเองในคลาส และถ้าใครจะปรึกษาเข้า MT อื่นใดปรึกษาได้ฟรี และ เซเว่น Day คงเหลือ สี่ สิทธิ์ที่จะได้คอร์สเรียนออนไลน์ของแถม ถ้าใครยังอยากได้แบบนี้อยู่เวอร์ชันนี้ให้มาสมัครก่อนวันที่ สามสิบ นี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ